สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังมองอยู่ทางบ้านนะครับผม ผมโอณสุทธานะครับ จากรายการ The Star Idol นะครับ ยินดีที่ได้เจอทุกคนนะครับ ฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี ก็รู้ว่าในใจเธอนี้นั้นมีเจ้าของ ใจเขาก็มีเธอ ใจเธอก็มีแต่เขา ใจฉันเลยต้องเศร้าปวดร้าวจนฉันต้องถอยไป เมื่อเห็นเธอเป็นสุข ตัวฉันก็สุขใจ เมื่อเธอมีเขาคอยห่วงใยดูแลเคียงชิดใกล้ วันไหนที่เธอเศร้า กับเขาที่จากไป วันไหนที่เธอต้องร้องไห้ จะไปเคียงข้างเธอ มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร สมมุติว่าเธอเลิก สมมุติว่าเธอลา สมมุติว่าน้ำตาเธอนองจากคนนั้นของเธอ ยังหวังรอเธออยู่ จะเฝ้ารอเรื่อยไป ก็แล้วแต่ว่าใจของเธอ จะมีฉันหรือเปล่าโอ้ขอบคุณสภากาชาดไทยที่ให้โอกาสพวกเรา The Star Idol มาโชว์บนเวทีนี้นะครับ ประทับใจมากนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกับน้องๆอีกสองคนต่อด้วยกันนะ แต่ตอนนี้ถ้าร้องท่อนต่อไปได้ช่วยกันส่งเสียงมาจากทางบ้านหน่อยเด้อ สมมุติว่าเธอเลิก สมมุติว่าเธอลา สมมุติว่าน้ำตาเธอนองจากคนนั้นของเธอ ยังหวังรอเธออยู่ จะเฝ้ารอเรื่อยไป ก็แล้วแต่ว่าใจ ของเธอ จะมีฉันหรือเปล่า มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร ว่าฉันรักเธอ ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณนะครับที่วันนี้ได้มาเล่นที่นี่นะครับ แนะนำตัวอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับ ผมชื่อโอนะครับณสุทธาจากรายการ The Star Idol นะครับ ยินดีที่ได้เจอกับทุกคนฮะ ต่อไปเป็นโชว์ของน้องชายของผมหนึ่งคนครับ เป็น The Star เหมือนกันฮะ อยากรู้ว่าเขาเป็นใครแล้วใช่ไหมฮะ ไปเจอกับเขาเลยครับ ภูมิครับ
สวัสดีครับ เพลงนี้ขอมอบให้คนที่มีความรักทุกคนนะครับ มีใครบางคนในคำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารัก คือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา แต่จะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ทางบ้านถ้ามีความสุขกดหัวใจสีเขียวมาได้ไหมครับ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ แต่ถ้าวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามาก มายแต่จะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ ว่าอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆส่งเสียงพร้อมกันว่าโอ้โห โอ้ โห โอ้ โห โอ้ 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 อาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาแต่จะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้ รักด้วยการไม่หวังอะไร รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ ก็วันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมงาน กาชาดนะครับสภากาชาดไทยที่เป็นรูปแบบออนไลน์ในปีนี้นะครับก็รู้สึก เป็น เป็น feel ใหม่เป็นความรู้สึกใหม่มากที่วันนี้มาเล่นในโรงละคร แล้วก็มีผู้ชมดูอยู่ทางบ้านนะครับ สำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็คงจะรู้ว่าวันนี้พวกเราไม่ได้มากันแค่สองคนกับพี่โอนะครับ วันนี้อีกคนหนึ่งที่ทุกคนกำลังรอคอยอยู่ อยู่ข้างหลังผมแล้วครับขอเสียงทุกคนต้อนรับจากทางบ้านปรบมือหน้าจอต้อนรับน้องบูมครับผม
สวัสดีครับ ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน แต่ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา โอ้ คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรม ไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ โอ้ ฉันยอมสองใจเพราะรัก เธอ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจ เพราะรักเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็เอ่อขอแนะนำตัวอีกทีนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับ ผมบูมสหรัฐครับจาก The Star Idol ครับ ก็ขอบคุณงานกาชาดมากๆครับ ที่ให้พวกเราเป็นส่วนหนึ่งในงานครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้โห
สวัสดีอีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็วันนี้พวกเราสามคน มา ร้องเพลงให้ทุกคนฟังกันเนาะ
ครับ ก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่อยู่ฟังพวกเรานะครับ แล้วก็สำหรับเอ่อผลงานในอนาคตนะครับ ว่าพวกเราจะมีอะไรกันบ้างก็ฝากทุกคนนะครับติดตามด้วยครับ พวกเรา ทั้ง แปด คนเลยครับ ก็จะมีผลงานภายในปีหน้าครับ
โอเคขอขอบอกความรู้สึกก่อนดีกว่าวันนี้แบบรู้สึก
อืม ได้เลยครับ
สนุกมากเลยนะครับ ได้มาร้องเพลงที่สภากาชาดมัน
อืม มันเป็น feel ที่สดใหม่ใช่เป็น
มันคือ
feel ใหม่เลย
มันคือเที่ยววิถีใหม่จริง ๆ แบบออนไลน์ด้วยทุกคนที่บ้านก็สามารถเที่ยวได้
อืม ใช่ครับ
แล้วต้องบอกว่ายังสามารถเที่ยวได้ไปจนถึงวันที่
ครับผม
ยี่สิบเจ็ด ธันวาเลยนะ
ยี่สิบเจ็ดนี้เลย
สามารถดูไปได้เรื่อย ๆเลย
ได้ที่ไหนครับ
ก็ทาง ดับเบิลยู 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 สภากาชาด ดอท คอม นะฮะ
ดับเบิลยู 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 งานกาชาดดอท
ใช่งานกาชาด
คอม
ดอทคอม
.com ครับ
ใช่ครับผม
ขออภัยฮะ ก็นอกจากนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ฝากผลงานพวกเราหน่อยแล้วกันครับ ขอเริ่มจาก
ครับผม
น้องภูมิเลยก็ได้ฮะ
ครับผมสำหรับภูมินะครับ ปีหน้านะครับ น่าจะไม่แน่ใจว่าช่วงต้นปีหรือว่ากลางปีนะครับ จะมีซิงเกิลแรกของชีวิตนะครับ ก็
ของชีวิต
เอ่อของชีวิตเลยเป็นเป็นซิงเกิลแรกที่ทำกับ The Star Idol นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานภูมิด้วยนะครับ
ครับผมก็สำหรับผมนะครับก็จะมีเอ่ออัลบั้มนะครับอย่างที่ทางรายการเคยพูดไปนะครับ
อ้าว
ก็ฝากทุกคนติดตามนะหรือว่าอาจจะเห็นผมที่ไหนก็ตามนะครับ
อืม
ก็ลองเสียเวลากดเข้าไปดูสักนิดนึงก็ได้ครับ ฝากติดตามผมด้วย
แล้ว YouTube YouTube อะทำอยู่ไหมตอนนี้
YouTube ก็
ทำ
ทำ <laughs> ทำอยู่ครับ YouTube ก็ทำอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้เอ่อเอาเวลาแบบทำอัลบั้มก่อนครับ
เออ YouTube ชื่ออะไรครับ อ๋อฝากรบกวนฝาก
ใช่ครับ
YouTube หน่อยตอนที่เรา
สำหรับช่อง YouTube นะครับชื่อว่าสหรัฐ
ใช่
ซี เอช ครับผม S A
อืม
H A R A T แล้วก็ C H
อืม
ครับผม
ครับฝาก YouTube น้องผมแล้วก็ฝากผลงานอัลบั้มเดี่ยวของบูมด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็โอนะครับ ฝากด้วยละกันฝากฝากทั้งสอง ฝากทั้งเพลงของพวกเราที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวทั้ง แปด คน แล้วก็อัลบั้มอัลบั้มของน้องชายผมบูมนะฮะก็รอฟังกันได้เลย
ครับ ครับ
รวมถึงจะมีอัลบั้มของผมด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่อัลบั้มสิซิงเกิลของ
ซิงเกิลเดี่ยว
ซิงเกิลซิงเกิล
ผมด้วยนะครับต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ผม
อืม
process แล้วก็เขียนเองให้พี่ๆช่วยช่วยกันแนะนำอย่างสนุกมากเลยนะครับนอกจากนั้นยังมีละครให้ช่วยติดตามกันด้วยนะครับชื่อว่าใต้ล่านะครับ
ครับ อืม
เล่นกับพี่ต่อ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้จักมากกว่านี้ก็สามารถไปตามได้ทาง ไอ จี นะครับ O ตัวเล็กนะครับ จุด S จุด S จุด E จุด Y นะครับ ใน Instagram ก็เข้าไปตามกันได้ครับ และไว้เจอกับพวกเราใหม่ครั้งหน้าเนาะ
ครับผม
ครับ ผม
The Star Idol ครับ วันนี้ลาไปเท่านี้
ก็ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บาย ขอบคุณครับ